สัญญาณดี เบลเยียม สเปน กรีซ พยายามเปิดในต่างรูปแบบกัน คือยังไม่ได้เปิดทั้งหมดนะครับ แต่แค่ว่ามีความพยายามที่จะยกเลิกกฎหลายๆอย่างในตั้งแต่มีโควิดระบาดในยุโรปเว็บสองเว็บสามเนี่ยนะ เอาเฉพาะหัวข้อก่อนแล้วค่อยเจาะอีกทีนึง เบลเยียมรัฐมนตรีสาธารณสุขก็บอกว่าการเดินทางนานาชาติที่ที่การห้ามเข้าเนี่ยนะ จะต้องเอาออกตั้งแต่ สิบแปด เมษายน เอ๊ะ แสดงว่าจะเอาออกแล้วเหรอ เดี๋ยวต้องดูรายละเอียดอีกทีหนึ่ง คือแต่ก็อย่าเพิ่งว่าแบบเออมันจะเปิดหมดหรืออะไรก็คือตอนนี้โควิดยังระบาดเยอะก็อาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นนั้น แต่ว่ามีสัญญาณว่ายังไงก็จะต้องเปิดแน่ๆ ส่วนสเปนก็จะอนุญาตสำหรับคนที่มีการฉีดวัคซีนแล้วก็มีใบรับรองการฉีดแล้ว เข้าได้โดยที่อิสระเสรีตั้งแต่มิถุนายน ส่วนกรีซจะเปิดสำหรับนักท่องเที่ยวอเมริกันและก็ยุโรปตั้งแต่สัปดาห์หน้า สัปดาห์หน้าคือวันไหนไม่รู้นะ แต่แต่ก็คงใกล้ๆแล้ว ครับ วันนี้ไม่พร่ำมากนะครับ มีสามข่าวด้วยกันเลย เอาเบลเยียมก่อนนะครับ เขาบอกว่าควรจะใช่ไหม ก็แสดงว่ายังไม่ได้เลิกไง ยังไม่ได้เลิก แต่ว่าเหมือนเหมือนแนวโน้มอะว่าอยากอยากเลิกอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาคงหมายถึงประเทศในยุโรปด้วยกันนะนะ ที่ว่าห้ามเข้าห้ามข้ามพรมแดนเข้าเบลเยียมเนี่ย ไอการห้ามเข้าห้ามข้ามพรมแดนอะหมายถึงว่าทางรถยนต์หรือทางรถไฟประมาณเนี้ยนะ ก็ควรจะต้องเอาออกตั้งแต่ สิบแปด เมษายนนะ รัฐมนตรีสาธารณสุขของเบลเยียมพูดเอง คือเท่าที่ออฟเข้าใจคือทั้งสามประเทศเนี้ยก็ไม่ได้ห้ามคนไทยเข้า ยังคงขอวีซ่าเข้าได้ เพียงแต่ว่าบางประเทศอย่างเบลเยียมเนี่ยอาจจะวีซ่าผ่านยาก แล้วก็อันนั้นก็คือที่ว่ายังเข้าได้อยู่นั้นหมายถึงคนไทยอ่ะที่ยังเข้าได้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นคนไปเยี่ยมเยียน มีเพื่อนมีแฟนมีญาติอะไรอยู่ที่นั่น แต่ว่าคนท่องเที่ยวก็กินแห้ว เพราะว่าเข้าได้ก็เดินทางระหว่างเมืองไม่ได้ หรือว่าข้ามรัฐไม่ได้ เพราะว่าโรงแรมเขาให้แต่เรื่องของธุรกิจใช่ไหมก็ไอการพูดถึงนี้ก็คือพูดถึงสำหรับคนที่จะข้ามแดนหรือว่าคนไปท่องเที่ยว แล้วก็ยุโรปก็ฉีดวัคซีนค่อนข้างช้า ถ้าเทียบกับประเทศนอกยุโรปอย่างเช่นอังกฤษหรืออเมริกาตอนนี้เบลเยียมตามข่าวนี้นะ ได้ฉีดวัคซีนกันไป หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านคน หรือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร ซึ่งถือว่ายังน้อยอยู่ ไม่รู้ว่าอันนี้คือเข็มแรกหรือหรือทั้งสองเข็มแล้ว เขาบอกว่าเขาฉีดกันอย่างระวังมาก เพราะว่าวัคซีนเขาต้องพึ่งพาจากจากที่อื่นใช่ไหม ไม่สามารถผลิตเองได้ เนี่ยย่อหน้านี้ทางการของเบลเยียมบอกว่าจะ ยกเลิกไอ้เรื่องของเกณฑ์การตรวจอย่างเช่นอย่างต้องมีเอ่ออันนี้นี่คือพูดเองนะพูดเองในนี้ไม่ได้พูดก็คืออย่างเช่นต้องมีใบตรวจโควิดหรือว่ากักตัวหรืออื่นๆเนี่ยที่ที่มันจะป้องกันไวรัสเนี่ยก็คือในอีกหลายสัปดาห์ข้างหน้า รวมทั้งเปิดพรมแดนของประเทศ อ่าก็ทางนายกของเบลเยียมก็บอกว่าเขาเลือกจะเปิดพรมแดนอย่างรอบคอบ แล้วก็อ้างอิงความเป็นจริง เขาบอกว่าการแบนเรื่องของการเดินทางที่ไม่จำเป็นอ่ะก่อนหน้านี้คือข้ออ้างที่ไม่ให้เข้าก็เพราะว่าถ้าเป็นการเดินทางที่ไม่ไม่จำเป็นอย่างเช่นท่องเที่ยวหรืออื่นๆเนี่ยไม่จำเป็นก็คือไม่ให้ใช่ไหมเขาบอกว่าควรจะหรือจะยกเลิกตั้งแต่สิบเก้าเมษายนก็ต้องมาดูว่ายกเลิกจริงไหมนะครับ คือยกเลิกการเข้านี่ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะคือหมายถึงว่าก่อนหน้านี้คือห้ามเลยไงห้ามเลยไม่ให้มาเลยอะไรเงี้ยตอนนี้คือให้ได้แล้วแต่ว่าอาจจะยังเนี่ยตามประโยคนี้ก็คือถ้ามาจากเลสโซนโซนที่ติดเชื้อสูงก็อาจจะยังต้องมีการกักตัวหรือมีการตรวจตอนเข้าแล้วก็มีการตรวจอีกรอบนึงตอนวันที่เจ็ด ก็สรุปว่าการที่เบลเยียมจะเปิดเนี่ยก็คือไม่ได้ว่าเปิดแบบที่เสรีหรืออะไรแต่ว่าเปิดให้เหมือนกับเหมือนเหมือนผ่อนคลายมากขึ้นอีกนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาจะเอ่อไอเรื่องระบบต่างๆของเขาเนี่ยมันจะคงไว้จนกระทั่งทางประเทศเนี่ยได้เริ่มออก Digital Green Certificate คือเอ่อใบรับรองวัคซีนของของยุโรปอ่ะที่อ๊อฟเคยพูดข่าวไปอ่ะคือเป็นระบบกลางอ่ะถ้ามีเมื่อไหร่ก็คือเนี่ยหลายๆที่เขาก็คงจะโอเคกันมากขึ้น ก็สรุปว่าเบลเยียมเนี่ยมีกฎการห้ามเข้าที่เข้มงวดมาตั้งแต่ ยี่สิบสี่ มีนาคมแล้วก็จะมีผลถึง สิบแปด เมษายน ก็คือหลังจากนี้เขาคงเริ่มผ่อนคลายมากขึ้นแต่ว่าเราก็ไม่ได้คาดหวังถึงขั้นว่าจะเสรีหรืออะไรแต่ว่าโอเคเริ่มใจชื้นมากขึ้นอีกนิดนึงได้ เหมือนว่าเขาเคยจะเปิดพรมแดนตั้งแต่มีนาคมแต่ว่ามันมีการติดเชื้อมากขึ้นรวมทั้ง เชื้อกลายพันธุ์จากอังกฤษก็เลยกลายเป็นว่าต้องดีเลย์ออกไปนะครับ สรุปว่าเบลเยียมก็คือจากที่ปิดประตูไปเลยก็จะเริ่มเปิดแบบแง้มๆนะครับนี่เปรียบเทียบให้เห็นภาพต่อมาก็คือสเปนที่ว่าจะอนุญาตให้ เดินทางได้เสรีถ้าเกิดว่ามีใบรับรองการฉีดวัคซีนแล้วตั้งแต่มิถุนายนแต่ตรงนี้ยังคงจำกัดสำหรับ คนที่ ชาวยูโรเปียนเท่านั้นเองก็ไม่รู้ว่าชาวที่ไม่ใช่ยูโรเปียนจะ ยังไงบ้าง ก็คือหมายความว่าคนคนนั้นต้องมี Digital Green Certificate ซึ่งซึ่งตอนนี้ยังไม่มีนะเป็นระบบกลางของทาง อี ยู ไงอย่างที่บอกแสดงว่าทาง อี ยู เตรียมจะปล่อยออกมาก็คือในเดือนพฤษภาเหรอ แล้วก็จะเริ่มใช้งานจริงเดือนมิถุนายนอย่างเงี้ยเหรอ แล้วคงไม่ได้มาห้ามประเทศที่สามอย่างไทยใช่ไหม <laughs> ก็คือถ้ามีไอ้กรีนนี่แล้วเนี่ยก็คือจะไม่ต้องตรวจแล้วก็ไม่ต้องกักตัว คือตอนนี้สเปนก็คนไทยก็เข้าได้เพียงแต่ว่ามันมีการห้ามเดินทางระหว่างรัฐแล้วก็โรงแรมก็ให้พักเฉพาะเรื่องของยามจำเป็นหรือธุรกิจก็เข้ากับว่ามาลงก็ได้แต่อยู่ที่นั่นแหละข้ามไปไหนมาไหนไม่ได้ไงใช่ไหมหรืออาจจะได้แต่อย่างที่บอกหาโรงแรมพักไม่ได้อะไรเงี้ย อันนี้เท่าที่รู้นะครับอาจจะผิดก็ได้ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนรู้หรือว่าอยู่สเปนอยู่แล้วก็สามารถมามาคอมเมนต์ได้นะ คือเราก็ได้แต่พูดในข่าวนะครับ แต่ว่าเรื่องของความเป็นจริงก็ต้องให้คนอยู่ที่นั่นมาบอก ก็จากประโยคนี้ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้ถึงขั้นบังคับอะนะ ว่ามันจะต้องเป็นเงื่อนไขที่จะต้องทำก่อนที่จะเดินทางมาถึง Digital Green Certificate เนี่ยนะ แต่ถ้ามีก็คือสามารถเสรีได้แน่ๆ แต่ไม่ได้เป็นการบังคับว่าจะต้องมีเท่านั้นถึงจะมาได้ เพราะไม่งั้นสเปนก็เจ๊ง เพราะสเปนเป็นประเทศท่องเที่ยวอันดับสามของโลก ถ้าต้องบังคับแบบนี้คงมีไม่กี่คนที่จะมาได้ ก็เหมือนว่าเขาก็เริ่มกระบวนการแล้วนะสำหรับเอ่อ Digital Green Certificate อันเนี้ย แล้วก็จะเตรียมใช้ในเดือนมิถุนายน คือทาง อี ยู เนี่ยเขาออกแนวทางออกมาเกี่ยวกับ เอ่อใบรับรองสีเขียวเนี่ยแหละ แต่ก็โยนไปว่าแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็ไปจัดการกันเอง อ่า ซึ่งในใบรับรองตรงนี้ก็คือมีการระบุข้อมูลส่วนตัวใช่ไหม ชื่อนามสกุลวันเกิด แล้วก็ประเทศไหนออก แล้วก็มี คิว อาร์ Code แล้วก็มีข้อมูลของ อ่า การฉีดวัคซีน แล้วก็ข้อมูลของการตรวจโควิด แล้วก็ ข้อมูลว่าถ้าเกิดใครเคยติดโควิดแล้วยังไงต่อ ก็คือหายจากโควิดตั้งแต่วันไหน คือเหมือนว่าเขายังให้อิสระอยู่ว่าไม่ได้เฉพาะต้องฉีดเท่านั้นนะ ไม่ได้ฉีดไม่ได้ตรวจแต่ว่ามีการติดโควิดแล้วหายมาแล้ว ก็ยังนับให้ คือเสียดายกับสเปนนิดนึง เพราะว่าสเปนเนี่ยสถานการณ์ดีขึ้นอย่างมากแล้ว ถ้าเทียบกับประเทศแถวๆนั้นอย่างเช่นฝรั่งเศสหรือเยอรมนี เพียงแต่ว่าพอมาอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย เหมือนว่าเขาอยู่ดีๆก็จะพุ่งขึ้นมาจากเดิมอีกนิดนึง ทำให้ยังคงต้องขยายเวลา หมายถึงว่าต้องขยายความเข้มงวดออกไปอีกอะไรอย่างเงี้ย แต่เชื่อว่าตั้งแต่ปลายเดือนจนถึงเดือนหน้าเนี่ยต้องเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรมากขึ้นแน่นอนครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีหลายๆประเทศเริ่มแง้มแล้วใช่ไหม ยังไงเขาจะต้องพยายามเปิดให้ทันซัมเมอร์ อ่า โดยเฉพาะประเทศถัดมาก็คือกรีซที่ว่าพึ่งพาการท่องเที่ยวเช่นเดียวกัน ตอนนี้คือกรีซเนี่ยเขาก็เล็งว่าจะเปิดให้ก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะ ก็คือนักท่องเที่ยวจากอเมริกาจากยุโรป แล้วก็เพิ่มเติมก็คือจากอังกฤษ เซอร์เบีย อิสราเอล ยู เอ อี ก็จะได้รับอนุญาตให้เข้าได้ ก็พวกนี้ก็น่าจะฉีดวัคซีนกันไปเยอะแล้วทั้งนั้นใช่ไหม ก็คือเขาแค่โชว์ใบรับรองการฉีดวัคซีนหรือผลตรวจโควิด ไม่ใช่ทั้งหมดแต่ว่าเอาแค่บางอย่าง ก็มีแค่ผลตรวจโควิดก็เข้าได้ ถ้ายังไม่ได้ฉีด แล้วตอนนี้เขาก็ค่อยๆเปิดแล้วนะครับ เขาก็บอกว่าตั้งแต่สัปดาห์หน้าไงใช่ไหม อีกไม่กี่วันก็จะค่อยๆทยอย แล้วก็จะเปิดให้มันเต็มที่มากขึ้นใน สิบสี่ พฤษภา ฉะนั้นพฤษภานี้จะเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงเลย ว่าหลายๆประเทศก็จะพยายามเปิด แต่วงเล็บว่าอาจจะไม่ได้เปิดทั้งหมด แต่อาจจะเปิดแบบ เฉพาะยุโรปด้วยกันเอง หรือว่าเปิดเฉพาะบางที่ก่อน คืออาทิตย์หน้าประเทศพวกนี้ที่พูดชื่อไปแล้ว อเมริกายุโรป อังกฤษ เซอร์เบีย อิสราเอล ยู เอ อี จะได้รับอนุญาตให้เข้ากรีซ แต่ว่าตั้งแต่ สิบสี่ พฤษภาทุกประเทศ ทุกประเทศภายใต้เงื่อนไขวีซ่าตามปกติ ก็หมายถึงว่าคนไทยก็ขอวีซ่าเชงเก้นเพื่อจะเข้ากรีซได้ตั้งแต่ สิบสี่ พฤษภา ถ้าจริงนี่เรียกได้ว่าจะเป็นประเทศแรกในยุโรปเลย หรือเปล่าที่จะเปิดตามปกติ คือเปิดปกติของเรานี่หมายถึงว่าคนท่องเที่ยวก็น่าจะก็ควรจะเข้าได้ใช่ไหม คนเยี่ยมเยียนเนี่ยเขาก็เข้าได้อยู่แล้ว แต่ว่าไม่ได้ไปเที่ยวไหนเท่านั้นเองก็อยู่แต่บ้านอะไรเงี้ยนะ แล้วถ้ายังไม่ได้ฉีดวัคซีนล่ะ ก็มีผลตรวจโควิด สิบเก้า เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ก่อนเข้ากรีซนะ ไม่ใช่ก่อนออกจากประเทศนะ ก่อนเข้ากรีซ ฉะนั้นก็ต้องเผื่อเวลาบินไว้อีกประมาณ สิบ กว่าชั่วโมง ก็คือตรวจล่วงหน้าก่อนเครื่องบินออกจากประเทศไทยสัก ห้าสิบ กว่าชั่วโมง ก็คือสัก สอง วันครึ่ง แล้วถ้าฉีดวัคซีนแล้วล่ะ ก็ไม่ต้องมีการตรวจโควิดใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าจะต้องฉีดมาไม่ต่ำกว่า สิบสี่ วันก่อนเข้าประเทศ แต่ว่าทางกรีซเองก็จะมีการสุ่มตรวจโควิดที่สนามบิน ถ้าเกิดว่ามีการติดเชื้อโควิดที่เขาสุ่มตรวจเนี่ยก็จะถูกส่งไปไม่ใช่ถูกส่งกลับแต่ถูกส่งไป สถานกักตัวของทางรัฐบาล ต้องกักตัวไหม แน่นอนไม่ต้องกักตัวสำหรับคนที่ทั้งคู่เลยทั้งฉีดวัคซีนแล้ว แล้วก็คนที่มีผลตรวจโควิดเป็นลบตอนเข้า อ่าและแน่นอนสิ่งนี้ยังคงเดิมก็คือก่อนเข้าก็คือกรอก passenger locator form ก่อนก็คือมีลิงก์อยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวลิงก์ทั้งหมดก็คือลงไว้ใต้วิดีโอ อย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนเดินทางเข้า ตรงนี้เป็นสัญญาณที่ดีมากๆนะครับ ว่าเอ่อยังไงก็ตามเขาก็จะมีหลายประเทศแหละที่พยายามเปิดนะ เราก็ต้องมาติดตามกันต่อไป ก็เชื่อแหละว่าปลายเดือนเมษาหรือต้นเดือนพฤษภาเนี่ยต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเยอะกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับครับ ก็เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ